มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
เลวีนิติบทที่สามเราก็ศึกษาถึงข้อห้านะครับ บทที่สามนี้ก็ว่าด้วยเรื่อง สันติบูชานะครับพระคริสต์ องค์สันติสุขของเรานะครับ ก็มีเครื่องบูชาจากฝูงโคข้อหนึ่งถึงข้อห้าจบไปแล้วนะครับก็จะมีเครื่องบูชาจากแกะเครื่องบูชาจากแพะบันที่จะมีอยู่ในบทนี้ครับ เครื่องบูชาจากแกะ เครื่องบูชาจากแกะก็ดูที่ข้อหกข้อเจ็ดครับ บอกว่าถ้าผู้ใดนำเครื่องบูชาที่เป็นสันติบูชาเป็นสัตว์ตัวผู้หรือตัวเมียที่ได้มาจากฝูงแพะแกะก็อย่าให้สัตว์นั้นมีตำหนิ ถ้าเขาจะถวายลูกแกะเป็นเครื่องบูชาก็ให้เขานำมาถวายแด่พระเจ้าแกะ ทำให้เห็นอย่างประหลาดถึงลักษณะภายในขององค์พระคริสต์ ดังนั้นจึงเหมาะสมเป็นพิเศษที่จะเป็นเครื่องบูชาที่ เรียกว่าสันติบูชา โคผู้หรือโคโคตัวเมียนะครับให้ภาพการรับใช้ใน พันธกิจของพระคริสต์ โคตัวผู้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยทำงานหนักแล้วก็ สมัยนั้นก็ไถนาทำกสิกรรมนะครับแล้วก็ขนส่ง แล้วก็บรรทุกสินค้าในสมัยนั้น โคผู้เป็นผู้รับใช้และเป็นเพื่อนของมนุษย์ โคผู้เป็นตัวแทนของพระคริสต์ในฐานะผู้รับใช้ นี่เป็นด้านพันธกิจของพระคริสต์ที่อธิบายไว้ในพระธรรมมาระโก นะครับ เราต้องเน้นว่าพระคริสต์เป็นผู้รับใช้ที่ไม่ใช่เป็นเด็กรับใช้ของมนุษย์ พระองค์ไม่ได้ทำตามที่มนุษย์สั่ง พระธรรมกิตติคุณเนี่ยชี้ให้เห็นว่าพระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ พระองค์มาเพื่อทำงานตามน้ำพระทัยของพระเจ้า อย่างไรก็ตามนะครับ มาถึงข้อหกข้อเจ็ดนี้ก็เป็นเรื่องของแกะ แกะให้ภาพของพระคริสต์ในการแสดงตัว ว่าพระองค์เป็นมนุษย์ในชีวิตและความตาย เมื่อองค์พระเยซูเริ่มพันธกิจเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับ ยอห์นผู้ให้บัพติศมาเห็น และบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสโปดกเมสสโปดกนี่คือลูกแกะนะฮะ เป็นพระเมสสโปดกของพระเจ้าผู้ทรงรับความผิดบาปของโลกไปเสียจากพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเก้า นั่นบอกว่าพระราชกิจของพระองค์นะ ต่อมาท่านก็ บอกท่านในที่นี้คือยอห์นก็บอกว่าจงดูพระเมสสโปดกของพระเจ้า นี่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อสามสิบหก ตั้งแต่แรกแล้วครับคุณผู้ฟังครับลูกแกะเนี่ย บอกถึงคุณภาพ และความสามารถของ พระคริสต์ในการเป็นตัวแทนรับความบาปของโลกไป เครื่องบูชาแรกที่สุดที่อาเบลถวายเป็นแกะครับ ผมคิดว่าพระเจ้าสวมหนังแกะให้แก่อาดัมและเอวา ตอนที่ไล่จากสวน ไล่ออกจากสวนเอเดนแล้วก็เอาหนังสัตว์นะน่าจะเป็นหนังแกะนะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามบอกชัดเจนมากว่าพระเยซูเป็นตัวแทนของเรา แบกความบาปและความอธรรมของเรา เหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่าและเหมือนแกะที่เป็นบ้าอยู่ต่อหน้าผู้ตัดขนของมันฉันใดท่านก็ไม่ปริปากของท่านเลยฉันนั้นจากอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อเจ็ด พระองค์ถูกเปรียบเทียบเป็นลูกแกะ และลูกแกะเป็นตัวแทนของเรานะครับ พระคริสต์ก็ยังถูกเรียกว่าลูกแกะในการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ห้าข้อหก และระหว่างพระที่นั่งกับสัตว์ทั้งสี่นั้นและท่ามกลางพวกผู้อาวุโสข้าพเจ้าได้เห็นพระเมสสโปดกประทับยืนอยู่ประหนึ่งทรงถูกปลงพระชนพระเมสสโปดกทรงมีเขาเจ็ดเขาและมีตาเจ็ดดวงซึ่งเป็นวิญญาณทั้งเจ็ดของพระเจ้าที่ทรงทรงออกไปทั่วแผ่นดินโลก พระคริสต์ก็เป็นลูกแกะของพระเจ้าที่เสด็จกลับมาด้วยพระสิริ วิวรณ์บทที่หกข้อสิบหก ข้อสิบเจ็ดบอกว่าพวกเขาร้องบอกกับภูเขาและโขดหินว่าจงล้มทับเราเถิดจงซ่อนเราไว้ให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ผู้ประทับอยู่บนพระที่นั่ง และให้พ้นจากพระพิโรธของพระเมสสโปดกนั้นเพราะว่าวันสำคัญแห่งพระพิโรธของพระองค์มาถึงแล้วและผู้ใดจะทนอยู่ได้เล่า ลูกแกะเป็นภาพที่สมบูรณ์ที่สุดของพระคริสต์ในบรรดาเครื่องบูชาทั้งหมด ข้อแปดถึงข้อสิบให้เขาเอามือวางบนหัวของสัตว์นั้นและให้ฆ่าเสียที่หน้าเต็นท์นัดพบและบุตรของอาโรนจะเอาเลือดพรมที่แท่นและรอบแท่น จากเครื่องบูชาที่ถวายเป็นสันติบูชาคือบูชาด้วยไฟถวายแด่พระเจ้าให้เขาถวายไขมันหางที่เป็นไขมันทั้งหมด ตัดชิ้นกระดูกสันหลังและไขมันที่หุ้มเครื่องในกับไขมันที่ในเครื่องใน ไตสองลูกกับไขมันที่ติดอยู่ตรงบั้นเอวให้เอาผังผืดที่ติดอยู่เหนือตับออกเสียพร้อมกับไต พิธีนี้ก็ทำเหมือนกับ เครื่องบูชาจากโคนะครับ ไขมันเป็นส่วนของพระเจ้านี่ถือว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุดของสัตว์นั้น สัตว์อ้วนเป็นสัตว์ที่ดีที่สุด และสิ่งที่ดีที่สุดครับต้องถวายแด่พระเจ้า มีหลายตอนในพระคัมภีร์ครับที่อธิบายว่า ไขมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ในเนหะมีบทที่แปดข้อสิบไปเถิดไปรับประทานไขมันและดื่มน้ำหวาน อิสยาห์บทที่ยี่สิบห้าข้อหก บนภูเขานี้พระเจ้าจอมโยธาจะทรงจัดการเลี้ยงสำหรับบรรดาชนชาติทั้งหลายเป็นการเลี้ยงด้วย เป็นการเลี้ยง ด้วยของอ้วนพีเป็นการเลี้ยงด้วยเหล้าองุ่นที่ตกตะกอนแล้ว ด้วยของอ้วนพีมีไขมันในกระดูกเต็มด้วยเหล้าองุ่นตกตะกอนที่กรองแล้ว ลูกาบทที่สิบห้าข้อยี่สิบสาม จงเอาลูกวัวอ้วนพีมาฆ่าเลี้ยงกันเพื่อความรื่นเริงยินดีเถิด ครับ ไขมันก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุด พระเจ้ากำหนดชัดเจนครับ ว่าไขมันที่หุ้มเครื่องในกับไขมันที่ในเครื่องในไปสองรูปกับไขมันที่ติดอยู่ตรงบั้นเอวนะต้องถวายแด่พระเจ้า พระองค์เรียกร้องสิ่งที่ดีที่สุด อันนี้เป็นบทเรียนนะครับ ทำอะไรต้องทำให้ดีที่สุดในในสันติบูชานี้นะครับ เราเห็นว่าการสามัคคีธรรมกับพระเจ้าเนี่ย ขึ้นอยู่กับโลหิตไทยของพระคริสต์ แต่มีอีกด้านหนึ่งของการสามัคคีธรรมนี้ที่ทำให้ครบถ้วนและสำเร็จ คือว่า ผู้เชื่อศรัทธานะครับต้องถวายชีวิตอย่าง หมดสิ้นนะครับ ทั้งสองด้านนี้ นะครับอยู่ในพระดำรัสเชิญของพระคริสต์ว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุขจากมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปด มีการหายเหนื่อยนะครับ ที่พระเจ้าช่วย โดยโลหิตไทยของพระคริสต์ นี่หายเหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจ โดยเฉพาะเหนื่อยจาก ทุกข์ลำบาก การพักผ่อนของการไถ่ด้วยครับ จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก เดี๋ยวว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา คำตรัสของพระคริสต์ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเก้าถึงสามสิบ นี่ก็เรียกว่าเป็นการหายเหนื่อยครับซึ่งในกรณี สันติบูชานี้นะครับในส่วนที่ว่าด้วยไขมัน เราต้องมาหาพระองค์และถวายตัวแด่พระองค์ นี่คือการหายเหนื่อย การพักผ่อนของของถวายนะครับ ข้อสิบเอ็ด และปุโรหิตจะเอาสิ่งเหล่านี้เผาบนแท่นเป็นอาหารเผาด้วยไฟถวายแด่พระเจ้า พระเจ้าเลี้ยงดูผู้ผู้ที่ทำการถวายนะครับในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สิบสองข้อหกข้อเจ็ดบอกว่าและท่านทั้งหลายจงนำเครื่องเผาบูชาและเครื่องสัตวบูชาของท่านไปที่นั่น ทั้งทศางและเครื่องบูชาที่จะยื่นถวายทั้งเครื่องบูชาแก้บนเครื่องบูชาตามใจสมัครและผลรุ่นแรกที่ได้จากฝูงโคและฝูงแพะแกะ ท่านทั้งหลายจงรับประทานที่นั่นต่อพระพักตร์พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ทั้งท่านและครอบครัวของท่านจงปิติร่าเริงในบรรดากิจการซึ่งท่านได้กระทำนั้นซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านอวยพระพรแก่ท่านทั้งหลาย ไขมันต้องถูกเผาทั้งหมดนะครับ แต่ปุโรหิตจะได้รับเนื้อส่วนอก และขาครับ ผู้ถวายกินส่วนที่เหลือ และเขากินในพระนิเวศของพระเจ้า พระเจ้าเป็นเจ้าภาพและผู้ถวาย คนบาปเป็นแขกนะครับ พระเจ้าจัดโต๊ะอาหารในสันติบูชาสิ่งนี้ให้ความเข้าใจ ในพระคัมภีร์หลายตอนนะครับ สดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ห้า พระองค์ทรงเตรียมสำรับให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาศัตรูของข้าพระองค์สดุดีบทที่ สามสิบหก ข้อ แปด เขาอิ่มด้วยความอุดมสมบูรณ์แห่งพระนิเวศของพระองค์ ยอห์นบทที่ หก ข้อ ห้าสิบเอ็ด กับ ห้าสิบเจ็ด เราเป็นอาหารที่ธำรงชีวิตซึ่งลงมาจากสวรรค์ถ้าผู้ใดบริโภคอาหารนี้ผู้นั้นจะมีชีวิตนิรันดร์ ผู้ที่กินเราผู้นั้นก็จะมีชีวิตเพราะเรา มัทธิวบทที่ ยี่สิบหก ข้อ ยี่สิบหก จงรับกินเถิดนี่เป็นกายของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าก็เตรียมโต๊ะแห่งความรอดและการสามัคคีธรรมไว้ สิ่งนี้เน้นไว้ในสันติบูชา ช่วยให้เราเข้าใจนะครับอุปมาเรื่องบุตรน้อยหลงหาย ในเรื่องบุตรน้อยหลงหายพ่อฆ่าโคอ้วนพีนะเมื่อลูกกลับมาหา ในอุปมาเรื่องงานเลี้ยงใหญ่ครับพระเจ้าก็เชิญชวนว่าเชิญมาเถิดเพราะสิ่งสารพัดเตรียมไว้พร้อมแล้วจากพระธรรมลูกาบทที่ สิบสี่ ข้อ สิบเจ็ด นี่เป็นโต๊ะแห่งความรอด ที่พระเจ้าเตรียม และเมื่อเราอ่านในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งอีกครั้งนะครับ สามัคคีธรรมกับพระเจ้าเนี่ยขึ้นอยู่กับความรอดของพระคริสต์โดยทางโลหิตไถ่ของพระองค์ และขึ้นอยู่กับการรู้จักพระองค์ คือพระคริสต์และการสารภาพบาปของเราครับเรายอมรับความรอดของพระเจ้าโดยการยอมรับพระคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดก่อน แล้วมาที่โต๊ะแห่งการสามัคคีธรรม คนทั่วไปก็คิดกันว่านะครับเขาสามารถเตรียมโต๊ะแห่งความรอดได้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เชิญพระเจ้าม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 าร่วมนะและรับประทาน นี่ไม่ถูกต้องนะครับ พระเจ้าเป็นฝ่ายจะเตรียมโต๊ะแห่งความรอด และโต๊ะแห่งการสามัคคีธรรมครับ ต่อไปเครื่องบูชาจากแพะ ข้อ สิบสอง ถ้าเครื่องบูชาของเขาเป็นแพะก็ให้เขานำมาถวายต่อพระพักตร์พระเจ้า แพะก็เป็นสัตว์ประเภทที่สามนะครับประเภทแรกก็วัว ประเภทที่สองก็แกะประเภทที่สามก็แพะนะครับ สัตว์บูชาทั้งสามประเภท ให้ภาพด้านที่ต่างกันของพระคริสต์ แพะนะครับ แสดงว่าพระคริสต์สามารถที่จะนำเอาความบาปไปจากมนุษย์ พระองค์รับโทษทั้งสิ้นของความบาปของท่านและของผมนะครับ พิธีถวายนี้ก็เหมือนกับรูปแบบของการถวายโคและของแกะ ก็เหมือนกัน ข้อ สิบสามถึงสิบเจ็ด ให้เขาเอามือวางบนหัวของมันและฆ่ามันเสียที่หน้าเต็นท์นัดพบและบุตรของอาโรนจะเอาเลือดประพรมที่แท่นและรอบแท่นบูชา แล้วให้เขาเอาสิ่งเหล่านี้จากแพะตัวนั้นเป็นเครื่องบูชาเป็นเครื่องบูชาด้วยไฟถวายแด่พระเจ้าคือไขมันที่หุ้มเครื่องในและไขมันที่อยู่ในเครื่องในไตสองลูกกับไขมันที่ติดอยู่ตรงบั้นเอวผังผืดที่ติดอยู่ตรงเหนือตับ ซึ่งเขาจะต้องเอาออกเสียพร้อมกับไต และปุโรหิตจะเผาสิ่งเหล่านี้บนแท่นเป็นอาหารเผาไฟเป็นกลิ่นที่พอพระทัยไขมันทั้งหมดเป็นของพระเจ้า ให้เป็นกฎเกณฑ์ถาวรประจำตลอดชั่วชาติพันธุ์ของเจ้าในที่ที่เจ้าอาศัยอยู่ทั่วๆไปว่าเจ้าอย่ารับประทานไขมันหรือเลือด มีสองข้อความที่เราควรสนใจนะครับ คือ ไขมันทั้งหมดเป็นของพระเจ้า ข้อความหนึ่งอีกข้อความหนึ่งอย่ารับประทานไขมันหรือเลือด ข้อห้ามเหล่านี้น่าสนใจนะครับ ในบทที่เจ็ด เป็นการขยายถึงบัญญัติของสันติบูชานะครับ ทีนี้มาถึงเหตุผล เหตุผลที่ห้ามกินเลือด บอกไว้ในบทที่สิบเจ็ดข้อ สิบถึงสิบสี่ ซึ่งจะศึกษาในภายหลังนะครับ เหตุผลที่ห้ามกินไขมันนั้นให้ได้ให้ไว้ในตอนนี้ คือไขมันทั้งหมดเป็นของพระเจ้า ไขมันทั้งหมดเป็นของพระเจ้า มนุษย์ได้รับการเตือนนะครับว่าเขาได้รับการไถ่ โดยเลือด สิ่งนี้นำมาถึงโต๊ะของความสามัคคีธรรมกับพระเจ้า แต่ว่านะครับไขมันนะครับเป็นของพระเจ้า พระเจ้าเรียกร้องสิ่งที่ดีที่สุด นี่มีความหมายครับ คือว่าถ้าเราต้องการจะมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดกับพระเจ้า เราต้องให้สิ่งที่ดีที่สุด แด่พระองค์ ถวายทั้งสิ้นแด่พระองค์ เครื่องบูชาด้วยความรัก คือชีวิตของเรานะครับ ต้องเกิดขึ้นหลังจากความรอดของเรา เมื่อเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่มีสันติภาพกับพระองค์ นี่คือ ความหมายที่พระธรรมโรมบทที่สิบสองยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบสี่และฟิลิปปีบทที่สามข้อ สิบถึงสิบสี่ บอกถึง ความรอดเกิดขึ้นโดยโลหิต การชำระให้บริสุทธิ์และการรับใช้นั้นเกิดขึ้นโดยไขมันครับ บัญญัติเรื่องสันติบูชา บัญญัติเรื่องสันติบูชาจะปรากฏนะครับในบทที่เจ็ดข้อ สิบเอ็ดถึงสามสิบแปด ยาวกว่าคำสั่งของเครื่องบูชาชนิดอื่นอีกสี่ชนิดนะครับ คุณค่าของเครื่องบูชาอื่นต้องเกิดก่อนที่จะมี สันติภาพกับพระเจ้าครับ ก็ ไปถึงบทที่เจ็ดก็จะเป็นรายละเอียดนะครับอาโรนและลูกชายของท่านคือปุโรหิตได้รับส่วนอกและขานะเป็นส่วนของเขาในสันติบูชา ส่วนอกนี่บอกถึงความรักของพระคริสต์ต่อเราขาส่วนขานะฮะบอกถึงอำนาจและกำลังของพระคริสต์พระองค์คือพระคริสต์สามารถช่วยได้จนถึงที่สุด และนี่เป็นส่วนของเราในพระคริสต์ด้วย จบบทที่สามนะครับ
พระเจ้าทรงเป็น ที่ลี้ภัยเป็นกำลังของเรา ทุกคน เป็นความช่วยเหลือ ที่พร้อมในยามยากลำบากหากวางใจพระองค์ พระเจ้าทรงเป็น ความสว่าง ส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจพระองค์ เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเรา พระเจ้าทรงเป็น ความสว่างส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจพระองค์ เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับ เรา เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้าสถิตกับเรา เราจะไม่กลัวสิ่งใด